ท่านกำลังรับฟังสถานีเปลี่ยนระบอบ สู่ทางออกประเทศไทย เพื่อสันติสุขของปวงชนชาวไทย
ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ ข่าวช่วงนี้มีข่าวฮ็อตหลายเรื่องนะครับแต่เรื่องหนึ่งซึ่ง ต้องให้ความสนใจคือกรณีที่มีการ ส่ง ไปรษณีย์นะครับ มามีข่าวสารที่เป็นไปในลักษณะของการข่มขู่พี่จอมเพชรประดับ นะครับ พี่จอมเพชรประดับเนี่ยเป็นผู้สื่อข่าวซึ่งผมโชคดีนะครับถือว่าโชคดี ที่มีโอกาสได้นะ ใกล้ชิดในช่วงหนึ่งนะที่มีการมาขอลี้ภัย จริงๆติดตามพี่จอมมาตั้งแต่ ช่วงที่มีการต่อสู้กันในเมืองไทยตั้งแต่หลังรัฐประหารปี 50 นะ ก็เป็นผู้สื่อข่าวซึ่ง สื่อสารกับประชาชนโดยที่ ค่อนข้างจะมีความกล้าในการสัมภาษณ์ ฝั่งของ ประชาธิปไตยแล้วก็ลักษณะของเอาสองฝั่งมาสอบถามนะครับการถามของพี่จอมเป็นลักษณะที่ถามแบบมืออาชีพนะอยากจะรู้เจาะประเด็นลึกนะ เรื่องอุดมการณ์ของพี่จอมเนี่ยพอแกมาที่อเมริกาเนี่ยผมเห็นชัดเลยว่าอุดมการณ์สูงสุดเหนือสิ่งอื่นใดเนี่ย พี่จอมจะเป็นคนที่ถือในเรื่องวิชาชีพ เพราะฉะนั้นเรื่องการจะซื้อพี่จอมเนี่ยยากมาก ความเป็นตัวของตัวเองอิสระนะเป็นคนรักอิสระ แล้วพี่จอมเนี่ยยังเป็นคนสุภาพมากๆนะ หัวข้อวันนี้เนี่ยนะดูแล้วอาจจะนะไม่ค่อยจะตรงกับที่พี่จอมเท่าไหร่แต่ว่าเป็นคำที่มีคนใช้กันอยู่แล้วนะกูมึงเนี่ยอย่างผมเองเนี่ยมดแดงล้มช้างเมื่อก่อน นะตอนที่สู้กันตั้งแต่ต้นเนี่ย ก็ใช้คำว่ากูไม่เอามึงนะ <laughs> ไม่ปรองดองกับมึงอะไรเงี้ยเพราะว่าความชั่วร้ายของฝั่งเผด็จการเนี่ยมันก็ เกินที่เราจะนะยอมรับได้ ทีนี้กรณีของพี่จอมเนี่ย นะอุดมการณ์นะครับชัดแจ้ง ว่า ความเป็นสื่อมืออาชีพนะจะต้องไม่ถูกซื้อง่ายๆแต่ว่าพอสัมภาษณ์คนมากเข้ามากเข้าเนี่ยพี่จอมก็ดูเหมือนว่า เป็นธรรมชาติมนุษย์ที่มีสติปัญญาและมีคุณธรรมในใจเนี่ยก็ต้องอดไม่ได้ที่จะต้องเลือกกันว่า จะอยู่ข้างไหนแน่นะจะมาทำตัวต่องแต่งต่องแต่งแล้วโลกสวยนะครับหรือว่าทำในสิ่งที่มันขัดความรู้สึกมากก็คงไม่ได้เพราะเราก็จะได้ข่าวดีๆข่าวที่เป็นประชาธิปไตยจากคนที่เขาร่วมต่อสู้เนี่ย นะคนที่อยู่แถวหน้าก็จะได้รับความสนใจแล้วพี่จอมเนี่ย network แกเจ๋งมากนะครับ เรียกว่าข่าวเด็ดเมื่อไหร่นี่พี่จอมมีรายการสำหรับ นะที่จะสัมภาษณ์ แล้วนะผมบอกได้เลยนะพี่จอมเนี่ยทำงานมืออาชีพมาก ในสภาพที่ต้องบอกเลยว่าชีวิต ลำบากค่อนข้างลำบาก ไม่มีสตูดิโอเป็นเรื่องเป็นราวเข้าใจว่าอยู่ นะครับในที่ที่ แอร์ก็ไม่มีอะไรเงี้ยนะได้ทราบแล้วก็เห็นใจ แต่แกสู้มาตลอดแล้วก็ทำงานเป็นมืออาชีพอย่างผมเนี่ย ใช้ความง่ายนะนั่งคุยแล้วก็ไปเลย พี่จอมนี่ต้องสัมภาษณ์คนนัดคนเตรียมนะหน้าจอต่างๆแล้วทำเองหมดเลย เสร็จแล้วก็ต้องมานั่งตัดต่ออีกกว่าจะออกมาเป็นแบบมืออาชีพ นะแกใช้เรียกว่าเมื่อก่อนมีคนทำให้ตอนหลังนี่ก็ทำเองหมด นี่ก็คือนักต่อสู้ นะทีนี้กรณีการข่มขู่เนี่ยก็ต้องเรียนพี่น้องเลยว่าภาคีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชนเนี่ย เอาเรื่องให้ถึงที่สุดแล้วครับ ก็คือจะต้องส่งเรื่องให้ทางการเนี่ยวันจันทร์เนี่ยน่าจะเรียบร้อยส่งนะครับ แล้วก็มีองค์กรต่างๆเช่นเสรีไทย นะครับก็ท่านจารุพงศ์ก็บอกต้องร่วมกันพูดคุยเรื่องเหล่านี้ นะครับเราจะให้วัฒนธรรมแบบไทยๆประเทศซึ่งด้อยพัฒนาในเรื่องการเมืองการปกครอง สิทธิเสรีภาพนะทุกอย่างถอยหลังไปหมดนะ แล้วจะถึงขนาดมาเล่นข่มขู่คนที่อยู่ในอเมริกาเนี่ยแล้วพี่จอมวันนี้ไม่ใช่คนไทย นะที่ นะคุณจะทำอะไรก็ได้แล้วเพราะว่าได้รับการรับรอง โดยทางการอเมริกานะครับ คนที่มาต่อสู้มาอยู่ต่างประเทศเนี่ยวันนี้อาจารย์ชูพงศ์ที่ยุโรปนะครับที่แอฟริกาที่ฝรั่งเศสอาจารย์ก็ประกาศ นะ มึงจะไปไล่ทำร้ายเขาเนี่ยต่อจะอ้อมยังไงจะใช้อันธพาลใช้มาเฟียยังไงเนี่ยมันหนีไม่พ้นนะครับ แล้วที่ผ่านมาที่หนีพ้นเนี่ยเพราะสถานการณ์มันยังไม่ถึงจุดนี้แล้วเชื่อเถอะมันสะสมไปเรื่อยๆถ้ามันนั่งไล่ทำร้ายไล่ล่าผู้คนอีก ก็ระวังให้ดีถ้าเกิดประชาพลเมืองโต้กลับขึ้นมาเนี่ย นะครับมันไม่มีใครหรอกที่รอดปลอดภัยไปได้ตลอดนะคุณทำเขาข้างเดียวถ้าเขาทำคุณมั่งแล้วพวกคุณอยู่ในที่สว่างเนี่ย นะครับระวังให้ดีแล้วที่ส่งพัสดุส่งอะไรมาเนี่ยผมไปดูแล้วเนี่ย นะมัน นะเรียกว่าบังอาจมากอะนะคือส่งมากันแบบไม่อายฟ้าอายดินนะครับ <laughs> เท่าที่ดูเนี่ยไม่อายฟ้าอายดินเลย นะแต่ว่าเขาไม่ได้ใช้ชื่อจริงนะตอนส่งแต่นะไปแอบอ้างเอาที่อยู่ใครไม่รู้มานะแต่ว่าอันนี้ก็ต้องมีการสอบสวนเพราะมันมีหลักฐานการส่งชัดเจน นะครับเราไปดูหน่อยว่าพี่จอมแกเขียนว่ายังไงนะ <coughs> นะปกติพี่จอมเป็นคนสุภาพมากนะครับนะจะไม่มีเลยที่จะมีหลุดอะไรออกมานะ จะบอกว่ากูไม่กลัวมึง พูดไม่ได้เต็มปากแล้วละครับว่าการลี้ภัยในประเทศที่เจริญหรือเป็นประชาธิปไตยแล้วจะไม่ถูกคุกคามจากเผด็จการราชาธินิยมไทย นี่เป็นครั้งแรกที่มีการส่งคนมาติดตามผมตลอดทั้งวันเพื่อถ่ายภาพว่าผมทำอะไรขณะอยู่ที่บ้าน บ้านพักอยู่ตรงไหนขับรถยี่ห้ออะไรเดินทางออกไปพบกับใครสถานที่ที่ไปตรงไหนใครเป็นเจ้าของสถานที่เคยทำงานอยู่ตรงไหน แม้จะต้องนั่งเฝ้าดักรอเพื่อถ่ายภาพอยู่ตั้งแต่เช้าจนมืด จนผมขับรถกลับบ้านก็ถ่ายภาพทั้งหมดไว้ แล้วส่งกลับไทยให้ทางทีมที่เมืองไทยส่งกลับมาขู่ผมพร้อมกับคำพูดที่ว่า แน่จริงจับให้ได้สิ Catch me if you can เพื่อบอกว่าคุณอยู่ในสายตาของเราตลอดนะ ตลอดเวลานะ ระวังตัวเอาไว้ จริงๆแล้วการเป็นผู้ลี้ภัยในต่างประเทศเพราะเห็นต่างจากรัฐไทยเหมือนเป็นผู้ร้ายหรือเป็นเชื้อโรคของสังคมไทยอยู่แล้ว ผมมักถูกข่มขู่คุกคามจากสังคมไทยใน LA วงเล็บชุมชนไทยใน LA เหมือนเป็นจังหวัดหนึ่งของเมืองไทย ที่ยังไม่เข้าใจรากเหง้าของปัญหาที่เมืองไทยอยู่บ่อยครั้ง ทั้งการพูดซึ่งหน้าว่าเป็นทาสทักษิณพวกล้มสถาบัน รวมถึงการชูนิ้วกลางให้ ยังไม่รวมถึง ที่ถูกดูแคลนด้วยสายตาเพราะคิดว่าผมคือคนทรยศต่อแผ่นดินเกิด การจะตอบโต้หรืออธิบายความว่าทำไมผมถึงคิดต่างจากอำนาจรัฐของคณะรัฐประหารเป็นเรื่องยากสำหรับคนที่นี่ ที่ไม่พยายามเปิดใจรับฟังคนที่เห็นต่างจากรัฐไทย แม้จะอาศัยอยู่ในประเทศที่ใช้หลักเหตุผลกฎหมายกติกาของสังคมในการหาทางร่วมกันก็ตาม หาทางออกร่วมกันก็ตาม อย่างไรก็ตามการถูกข่มขู่อย่างเป็นทางการครั้งนี้ผมได้ไปแจ้งความกับตำรวจไว้แล้ว แต่ในภาวะโควิดที่ตำรวจ LA ถูกตัดลดงบประมาณการแจ้งความจึงเป็นไปด้วยความลำบากและใช้เวลาอยู่ไม่น้อย ทั้งหมดทั้งปวง จะบอกว่าไม่ได้ทำให้ผมต้องหยุดวิพากษ์วิจารณ์สถาบันแห่งอำนาจที่ใช้อำนาจกดหัวประชาชนในเมืองไทย ไม่กลัวแต่ไม่ประมาท อีกอย่างเห็นน้องๆเยาวชนประชาชนไทยที่กล้าหาญร่วมกันทำลายเพดานความกลัวลงมาซึ่งคนไทยที่เสียสละตัวเองเพื่อให้พลเมืองไทยอยู่อย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรีในฐานะเจ้าของประเทศ แม้จะอยู่ที่ใดในโลกก็มีความเสี่ยงเท่ากันหมด แต่เพื่อให้จบในรุ่นเรา จะบอกว่า กูไม่กลัวมึง จอมเพชรประดับครับปล.ขอบคุณทุกกำลังใจและความห่วงใย ที่ส่งมานะครับขอบพระคุณอย่างสูง ครับแล้วก็มีรูปนะซึ่งอันนี้ก็ผมนะได้รับแล้วก็ไม่กล้าจะนำเสนอต้องให้เจ้าตัวนะท่านนำเสนอเองก่อนนะครับนี่ก็เป็นรูปที่เขาสะท้อนเห็นว่าฉันรู้ว่าเธออยู่ที่ไหนนะฉันตามเธอตลอดนะ เนี่ย นะครับแล้วก็ส่งมาเนี่ย FedEx เลยนะครับจากเมืองไทยแต่เชื่อได้เลยว่าคนที่ร่วมคิดการหนีไม่พ้นคนที่อยู่ที่นี่นะครับที่อเมริกานี่แหละ ที่ LA นั่นแหละนะครับ นะสไตล์ที่ใช้นะ สัญลักษณ์ Catch Me If You Can เนี่ยเป็นเรื่องราวเรียกว่านู่นยุค 60 นู่นนะครับต้องคนอายุ 60 ขึ้นนะหรือไม่ก็เนี่ยประมาณอย่างนั้นนะพวกเก่าๆใน LA นั่นแหละที่ทำ แล้วก็ให้ส่งมาจากประเทศไทยนะครับ นะ จริงๆเนี่ยหลักฐานนะถ้าประเทศมันเป็นปกติเนี่ยอย่างอเมริกาถ้าส่งจากอเมริกาไม่เหลือแล้วครับร่องรอยเนี่ยแต่ที่เมืองไทยในการเช็คกันคนไปส่งไม่ได้ดูบัตรดูอะไรเนี่ยก็ใครจะส่งก็ส่งได้เขาก็ปั๊มให้นะเป็นเรื่องธรรมดา ที่อยู่ที่ให้ก็คงไม่ใช่ที่อยู่จริง แต่ว่าถ้าจะค้นจริงๆกล้อง CCTV อะไรต่างๆนะมันดูได้ว่าใครเข้าไปส่งยังไงสอบถามกันได้แต่ตำรวจที่เมืองไทยเราจะหวังอะไรได้นะครับวันนี้ เผด็จการมันก็ต้องปิดกันเต็มที่แล้วใครจะมีคนกล้าไปสอบสวนตรงนั้นนะครับยกเว้นว่า Human Rights Watch อะไรจะรับลูกไปนะครับคุณสุนัยภาสุข ก็ฝากท่านไปด้วยกันแล้วกัน นะครับเนี่ย ก็เอาไปมานี่ไล่ไปไล่มาก็หนีไม่พ้นแล้วครับก็เป็นพวกอันนี้คุณแอนดรูนะก็ได้ นะครับของขวัญนะอยู่ในกล่องไปนะ เล่นกันอย่างนี้ครับนะเอาไปทิ้งวางไว้ที่บ้านนะครับ นี่นะ แต่จะเปิดจะอะไรก็ต้องระวังด้วยนะครับ พวกเราทุกคนนะ เล่นกันขนาดนี้ครับแล้วมันจะปกป้องใครปกป้อง รัชกาลที่10เงี้ยเหรอมีอดีอะไรอ่ะทำไมคุณต้องไปปกป้องเขาเคยพูดกับเขากี่ครั้งเจอเขากี่หน นะ แล้วเขาได้ทำอะไรให้คุณได้ประโยชน์จริงๆจังที่เป็นหลักฐานชัดเจน นะ ก็ประหลาดครับคนในสังคมไทยเราเนี่ยแต่ว่านะผมเชื่อว่าคนทั่วไปเนี่ยคงไม่มีใครกล้าเสี่ยงขนาดนี้ จะมีก็พวกที่นะเรียกว่าอยู่ใกล้ชิดนะเจ้ามาที่อเมริกาเมื่อไหร่ก็เข้าใกล้ชิดนะรับใช้ใกล้ชิดจนกระทั่งในหัวเนี่ยคิดว่าตัวเองเนี่ยมีศักดิ์ศรีมีนะ เป็นคนสำคัญนะอะไรอย่างเงี้ยเป็นเดือดเป็นแค้นแทน เพราะนะจะให้คนไทยอยู่เมืองไทยแล้วก็รีบนะ จ้างคนทางนี้มาไม่ทำหรอกครับ นะไม่มีปัญญาจะคิด นะ แล้วนี่นะ ก็จริงๆมันเป็นงานไม่ยากหรอกนะพี่จอมอยู่ตรงไหนอะไรไงมันรู้กันหมดอยู่แล้วนะครับเรื่องบ้านเรื่องช่องไม่มีใครนี่หรอกมันรู้กันหมดนะการขู่เนี่ยถึงขนาดกล้าทำอย่างนี้นะ <laughs> เอาเป็นว่านะพี่จอมประกาศแล้วครับ ตามหัวข้อนะครับ นะไม่กลัวแต่ก็ไม่ประมาทนะครับ โอเคนะครับก็ยังไงพี่น้องต้องร่วมกันให้กำลังใจ นักสู้นะทุกคนสุ่มเสี่ยงทั้งนั้นนะครับคุณเล็กจันยานะตัวผมพี่อเนกไม่มีใครปลอดภัยแล้ว นะครับเราระมัดระวังตัวตลอด แต่ว่าอยากให้คนไทยได้รู้เอาไว้ว่าที่ทำทั้งหมดเนี่ยทำเพื่อพวกท่านทั้งหลายนั่นแหละ นะอย่างโดยเฉพาะอย่างผมกับพี่อเนกนะ นี่คือปักหลักอยู่ที่อเมริกาเป็นพลเมืองเข้าแล้วเนี่ย นะมาอยู่เนี่ยก็ไม่เห็นช่องทางจะกลับประเทศไทยได้ตราบใดที่มีราชการ จากราชวงศ์จักรีอยู่เนี่ยไม่มีทางหรอกกลับไม่ได้หรอก หรือแม้กระทั่งนะถ้ากลับไปโดยที่ราชวงศ์ไม่อยู่แต่ว่ากลไกอำนาจมันยังเป็นลักษณะ ยื้อกันอยู่สองทางนะยังไม่สำเร็จแบบสุดๆเหมือนคณะราษฎรที่ถูกทำลายไปนั่นแหละมันไม่ง่ายหรอกสังคมไทยถ้าไม่ไปช่วยกันกำจัดอวิชชาทั้งหมดไปเนี่ย นะมันเป็นเรื่อง น่าเป็นห่วง นะครับเป็นเรื่องน่าเป็นห่วงจริงๆผมเองนะแล้วก็ได้เขียนเอาไว้นะว่าถ้าจะนะแถมให้อีกหน่อยก็แล้วกัน นะครับแป๊บนะครับ ไม่ใช่สิ ได้โพสต์ไว้เมื่อเช้านะครับ คือถ้าจะแก้ปัญหาทั้งหมดเนี่ย แนวรบที่เป็นอุปสรรคสำคัญเนี่ยนะ เราต้อง เข้าไปดูแล้วล่ะครับ มันมีนะอยู่หลาย เรื่องนะครับหลายด้านนะทีนี้ผมก็เขียนให้ข้อคิดไว้นะครับ นี่มีละครน้ำเน่ามาฝากด้วยนะ บอกว่าประเทศไทยจะพ้นเพศภัย แบบมาแล้วประเทศไทยจะพ้นเพศภัยและห้วงเหวความหายนะทุกด้าน ต้องแก้ที่ตัวการหลักๆดังนี้ 1. เอาทหารหรือว่ากองทัพออกจากการเมืองให้ได้เฉพาะหน้าเนี่ยคสช.ต้องวางมือทางการเมือง เราพูดถึงว่าจะต้องเลือดท่วมท้องช้างนะแผ่นดินจะลุกเป็นไฟนะ ประยุทธ์เองก็มาพูดเนี่ย จริงๆตัวปัญหาคือประยุทธ์และคสช.ออกไปสักก็จบนะครับพวกนี้ออกไปแล้วคืนอำนาจให้ประชาชน นะ สถาบันกษัตริย์เนี่ยมันก็เป็นเรื่องการปฏิรูปต่อไปเนี่ยนะ แต่นี้เนี่ยพวกนี้ก็จะอ้างสถาบันกษัตริย์แล้วหาเรื่องนะสร้างสถานการณ์เพื่อจะปราบฝั่งตรงข้ามและอยู่ในอำนาจต่อจะยึดอำนาจก็แล้วแต่ นะครับสถาบันกษัตริย์เองถ้าเขาอยู่อย่างนี้นะครับเขา ก็นะยัง นะ เรียกว่าให้ความขัดแย้งมาอยู่กับคสช.แล้วเขาก็ขี่คลื่นอยู่ข้างบนนะเพราะฉะนั้นทหารเนี่ยเอาออกไปได้เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากเลยเพราะพวกนี้มันจะยึดอำนาจและมันจะถืออำนาจอย่างที่ผ่านมา ข้อ2นะครับไม่ใช่3ทำลายล้างกลไกอำนาจและผลพวงเผด็จการที่สร้างขึ้น เพื่อรักษาอำนาจและผลประโยชน์ของสถาบันกษัตริย์และเครือข่ายสมุนรับใช้ ที่รับใช้และห้อยโหนนะครับเช่นองค์กร มาเฟียอิสระรัฐธรรมนูญโจรกฎหมายนะเผด็จการต่างๆ แม้กระทั่งนะนักการเมืองที่อยู่ในสภาแล้วก็นะสวต่างๆเนี่ยนี่คือกลไกเผด็จการ ก็ถ้าเอาทหารออกไปได้ก็ต้องทำลายกลไกตรงนี้ได้เพราะวันนี้ทหารมันคุมอยู่ นะครับคุมสวอยู่คุมองค์กรอิสระอยู่คุมนิติบัญญัติคือสภานะเสียงส่วนใหญ่ทหารคุมอยู่เพราะวันนี้นะก็ต้องจัดการทหารและกลไกของทหารออกไป ซึ่งถ้าทำตรงนี้ได้นะครับ สิ่งที่นะ สองข้อถัดมาเนี่ยนะก็คือทุนสามานที่อยู่เบื้องหลังทหารเนี่ยถ้าเอาทหารออกแล้วมันก็บงการไม่ได้ นะครับ นั้นเป้าเนี่ยเราต้องมองให้ทะลุเหมือนกันนะเอาทหารออกจากการเมืองได้ปุ๊บผลพวงทั้งต่างๆนะกฎหมายต่างๆเราทำลายได้ง่าย แล้วก็ทุนสามานที่แอบอยู่เบื้องหลังแล้วก็สนับสนุนทหารสนับสนุนสื่อ นะครับแล้วก็ร่วมไม้ร่วมมือกับทางจีนนะ แล้วก็เข้ามามีอิทธิพลทางการเมืองนะ อิทธิพลเรื่องนโยบายต่างๆเรื่องเศรษฐกิจการขับดันเรื่องต่างๆมีสื่อนะครับที่ คอย ประชาสัมพันธ์หรือโฆษณาชวนเชื่อให้คนไทยนะ รักที่จะเห็นนโยบายที่เป็นมิตรกับจีนมากขึ้นขณะที่ปฏิเสธโลกที่เจริญแล้วอย่างโลกตะวันตกนะ นี่ก็จะถอนยวงได้ก็ต่อเมื่อนะเราเอาอำนาจไปจากทหารแล้วสรุปเนี่ยนะครับกลไกโครงสร้างอำนาจเครื่องไม้เครื่องมือที่เขามีแล้วก็เครือข่าย นะครับโดยเฉพาะยิ่งทุนสามานต่างๆนักการเมืองที่ นะเป็นเผด็จการนิยมเผด็จการเนี่ย เหล่านี้นะถ้าเอาทหารออกไปได้ยึดอำนาจจากทหารมาได้เนี่ย แล้วมันอยู่ในเงื้อมมือของตัวแทนฝั่งประชาชนเนี่ย โดยไม่มีการแทรกแซงเนี่ยถือว่าเราจะแก้ปัญหายวงใหญ่นี้ได้เลย นี่แต่ยวงสำคัญอีกอันหนึ่งเนี่ยที่มันทหารจะเอามาอ้างนะครับซึ่งจริงๆเขาก็ไม่สามารถจะไปนะบงการอะไรได้หมดคำสั่งละเอียดยิบทำไม่ได้หรอก แต่ว่าเขามีเครือข่ายที่พ่อเขาวางไว้คอยประสานงานร่วมกับคสช.ร่วมกับนะทุนสามานที่เมืองไทยเนี่ยเขาก็สามารถจะบงการทั้งทหารกองทัพนะครับแล้วก็ นะก็คือองค์กรอิสระ สองส่วนที่ผมพูดเสมอก็คือปืนกับค้อนค้อนก็คือตุลาการที่จะตัดสินคดีความยัดกฎหมายเขียนกฎหมายรวมทั้งหมด นะฝั่งนิติบัญญัติแล้วก็ตุลาการ อีกส่วนนึงก็คือจะยึดอำนาจทางการบริหารเนี่ยก็ทหารก็คือปืน นะสองส่วนเนี่ยถ้าเราตัดเข้าไปได้นะมันก็จบนั่นแหละ นะครับทีนี้เรื่องของพระราชอำนาจเนี่ย เป็นขบวนการที่น้องๆถ้าฟังผมอยู่นะต้องฟังให้เข้าใจนะว่ามันเป็นขั้นตอนที่เอามาปนกันตรงนี้ลำบากถ้าเราไม่สามารถจะนะสู้กับกลไกกฎหมายกลไกปืนเข้าได้เนี่ย นะเรามีความสุ่มเสี่ยงเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งเอามาปน ขับดันกันต่อไปให้คนเห็นชอบกันมากที่สุดวันนี้ถ้าเอาทหารออกได้ก็จัดการเอานะรัฐธรรมนูญอะไรของเขาออกได้กลไกอำนาจจริงๆแม้กระทั่งผลพวงเผด็จการเรื่องของการสร้างพันธสัญญา ให้กับต่างชาตินะ มาฮุบประเทศไทยไปเนี่ย เราต้องรื้อหมดโดยข้ออ้างฐานที่ว่า รัฐบาลเผด็จการเข้ามาสภาไม่ใช่ตัวแทนปวงชนคุณมาตกลงก็ตกลงกับตัวแทนของเผด็จการเพราะนั้นเนี่ยเรารื้อได้หมดไม่ว่าจะเป็นของจีนหรือของประเทศอื่น นะครับนั้นการจำกัดพระราชอำนาจเนี่ยถ้าเอาออกไปจากอำนาจการเมืองได้การสั่งการตัดขั้นตอนตาม10ข้อที่น้องเสนอเนี่ย ก็เรียกว่านะ กลไกเครือข่ายข้างบนนะก็จะหมดฤทธิ์หมดเดชในการอ้างนะครับ แต่ไม่ได้แปลว่าไม่มีสถาบันกษัตริย์แล้วทหารจะไม่อ้างแล้วก็ร่วมไม้ร่วมมือกับทุนสามัญและต่างชาตินะครับมันจะต้องหาที่พึ่งแต่วันนี้มันจะโหนอำนาจกษัตริย์แล้วสร้างความขัดแย้งอ้างว่าจริงๆเป็นเรื่องนะกษัตริย์แล้วตัวพวกเขาเนี่ยก็จะยกตัวเองขึ้นมาเป็นผู้ปกป้องสถาบันปกป้องชาติอันนี้น้องๆให้ระวัง การเคลื่อนไหวถึง19กันยาเนี่ย แยกตรงนี้ให้ออกแล้วเราจะเห็นว่าโครงสร้างใหญ่ๆหรือเหตุของปัญหาจริงๆเนี่ย แก้ให้ตรงจุดแล้วนะรู้จัก prioritize นะการจัดลำดับก่อนหลังนะความสำคัญก่อนหลัง นะครับ ขณะเดียวกันตัวที่นะออกไปแล้วก็เป็นระยะยาวเนี่ยนะก็ต้องพูดด้วยเหมือนกันก็คือ ต้องหยุดไม่ให้กลไกราชการซึ่งก็คือทั้งกลไกทหารตำรวจและพลเรือนเนี่ยทุกระดับนะที่ไปรับใช้นะ ต้องหยุดไม่ให้กลไกราชการข้าราชการทหารตำรวจพลเรือนครูบาอาจารย์นะ ไปรับใช้อำนาจอื่นใดหรือกลุ่มประโยชน์อื่นใดที่ไม่ใช่นะตัวแทนประชาชนนี่เขียนไม่ครบ นะครับ ก็ ตรงนี้นะครับเรื่องราชการต้องรับใช้ประชาชนนี่เป็นเรื่องประชาชนโดยตรงเลย นะครับแต่เดี๋ยวต่อไปถ้ามันอยู่ในระบอบที่ดีแล้วราชการไม่ต้องไปขึ้นอยู่กับ นะอำนาจของเผด็จการต่อไปก็ต้องเป็นไปตามกฎตามเกณฑ์แต่สำคัญสูงสุด ต้องรับใช้ประชาชนอันนี้ก็เป็นวัฒนธรรมที่คุณทักษิณเคยคิดจะสร้างมาแล้ว นะครับแต่วันนี้ก็อาจจะกลับไปอีกทางหนึ่งนะครับ นะก็ไม่เป็นไรแต่ตัวนี้สำคัญน้อยลง6นี่ก็นี่เป็นตัวที่ต้องแก้กันตลอดเลยความเฉื่อยชาและนิ่งเฉยต่อความเป็นไปของบ้านเมืองก็หนึ่ง นะครับมีการสยบยอมเห็นแก่ตัวแล้วก็เห็นกงจักรเป็นดอกบัวแต่มันมีอีกพวกหนึ่งซึ่ง นะ ไม่นิ่งเฉยไม่ธรรมดาพวกที่ออกมาเป็นปฏิปักษ์อันนี้แม้ว่าจะเป็นคนส่วนน้อยแต่ว่าก็ยังเป็นส่วนที่เราจำเป็นจะต้องนะเข้าไปดีลด้วยนะครับไปจัดการ นะ ก็ต้องค่อยๆกำจัดกันให้มันหายไปนะครับแต่ว่าเสียงของประชาชนที่มันยิ่งใหญ่ความถูกต้องชอบธรรมเนี่ยมันจะทำให้พวกนี้แผ่วไปเรื่อยๆนะครับ กันผมสรุปว่านี่คือตัวหลักๆแต่สำคัญที่สุดคือ นะครับต้องจำกัดลำดับจัดลำดับความสำคัญและความเป็นไปได้ทั้งสองอย่างนะครับความสำคัญอันไหนสำคัญ มันกำจัดตรงนี้แล้วกำจัดที่เหลือได้นะอะไรเงี้ย แล้วความเป็นไปได้ด้วยนะจริงๆเนี่ยนะ บางอย่างเนี่ยถ้าจัดการได้ก็คือเรียกว่าแทบจะทั้งหมดเลยนะครับ นะแต่ว่า ความเป็นไปได้มันจะต้องรอก็ต้องจัดลำดับนะรอนี่ไม่ได้แปลไม่ทำอะไรก็ทำต่อไปแต่ว่าต้องเอาวางไว้ก่อนทำตรงบางจุดให้มันสำเร็จนะครับแล้วก็ ลุกคืบไปเรื่อยๆนะประมาณว่าตาดูดาวเท้าติดดินนั่นแหละนะครับ ก็ดูความสำคัญและความเป็นไปได้ของการจัดการแต่ละด้านนะครับอาจจะทำไปพร้อมๆกันนะแต่โดยโครงสร้างแล้วหากจัดการกับอำนาจกษัตริย์กองทัพและองค์กรด้านตุลาการ ก็คือกษัตริย์และเครื่องมือ2อันเขาก็คือ นะปืนแล้วก็ค้อนนะครับ ถ้าจัดการตรงนี้ได้ก็ถือว่าจะสามารถทวงคืนอำนาจประชาชนคืนมาได้แล้วนะครับ แล้วก็จะสามารถจะสร้างประชาธิปไตยใหม่ นะบนรากฐานที่ไม่ให้ นะตัวการเลวร้ายเหล่านี้นะครับมันยังคงอยู่นะแล้วประชาธิปไตยมันก็จะยั่งยืน นะต่อไปในที่สุดนะครับนี่ก็ เป็นการแถมท้ายให้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ บุญรักษาพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีครับ